ความกลัวที่เขาซ่อนไว้ในใจเกี่ยวกับคุณคืออะไร ความอีโก้สูงและอัตตาที่หนักหนาของเขา จะทำให้เขาก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหม วันนี้มาดูกันค่ะ จันทราสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแม่มดนะคะ วันนี้มาพบกับแม่มดกันอีกแล้วนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ช่วงนี้แม่มดค่อนข้างมีภารกิจยุ่งนะคะ เนื่องจากมีเหล่า Twin Flame มาดู birth chart นะคะ composite ค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็มันเป็นภารกิจและใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานค่ะ บางครั้งคลิปที่ไม่มีสต็อกของแม่มดก็อาจจะลงได้อย่างล่าช้า แล้วก็ไม่ได้ลงติดต่อกันหลายวันนะคะ วันนี้แม่มดพยายามที่จะกลับมาหาทุกคนค่ะ ด้วยคำถามของไพ่เมื่อกี้นะคะ ความกลัวที่เขาซ่อนไว้ในใจที่เกี่ยวกับคุณ มาเจาะลึกหัวใจของ Twin Flame กันค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่ง ดี เอฟ หรือ ดี เอ็ม เนี่ย ลองมาดูว่าฝั่งไหนเป็น Runner Chaser นะคะ แล้วคุณก็ดูว่ามันตรงกับชีวิตคุณหรือเปล่า ไพ่ที่เปิดได้สามใบมี Six of Wands Ten of Cups แล้วก็ King of Cups ไพ่ถ้วยมาสองใบเลยนะคะ ใบที่สองและใบที่สาม วิเคราะห์ความหมายทีละใบค่ะ Six of Wands หรือหกไม้เท้าในมุมของความกลัวเนี่ย แม่มดดูแป๊บ ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าเขามองเห็นคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะ up level ตัวเองขึ้นมา Divine Feminine จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้สวยขึ้นเก่งขึ้นรวยขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมองเห็นคุณเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ หรือเป็นผู้ชนะในสายตาคนอื่น ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคือความรู้สึกไม่มั่นใจลึกๆค่ะ ว่าเขาจะดีพอสำหรับคุณหรือไม่ หรือเขาอาจกลัวว่าเขาไม่สามารถที่จะรักษาคุณไว้ได้ตลอดรอดฝั่ง เพราะคุณช่างดูดีเหลือเกิน ดูเด่นดูดังดูปังมากอะไรอย่างเนี้ยนะคะ เพราะว่าคุณดูแพงแล้วก็เป็นที่ยอมรับมาก เขาเกรงค่ะที่ต้องพยายามทำตัวให้สมศักดิ์ศรีเพื่อยืนข้างคุณค่ะ จะเกรงทำไมวะ ดี เอ็ม ก็ทำตัวเองให้มันคู่ควรสิใช่ไหม ต่อมาไพ่ใบที่สองคือ Ten of Cups หรือไพ่สิบถ้วย ไพ่ใบนี้หมายถึง ความสมบูรณ์พูนสุขในครอบครัว เมื่อขึ้นตำแหน่งนี้ เราถามคำถามว่าเป็นความกลัวเราจะอ่านไพ่ตามนี้นะคะ ไพ่บอกชัดเจนว่าเขากลัวความจริงจังขั้นนี้สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามองเห็นภาพอนาคตกับเรา มันไม่ใช่การแค่คุยเล่นๆ แต่มันคือครอบครัว มันคือการแต่งงาน มันคือการผูกมัดระยะยาวหรือการมีคอมมิตเมนต์ที่สมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบนี้แหละจะทำให้เขากลัวค่ะ เขากลัวภาระหน้าที่และกลัวความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่จะตามมาด้วยการลงหลักปักฐานจริง เขากลัวว่าเขาจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความกลัวลึกๆในใจเขาอะนะคะ ไพ่ใบที่สามคือ King of Cup หรือว่าไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ ไพ่ราชาถือถ้วยคือคนที่ควบคุมอารมณ์เก่ง แต่มีความรู้สึกภายในที่แบบมหาศาลอะถ้วยก็คือความรักนี่แหละค่ะ ความกลัวของเขาคือการกลัวการเสียการควบคุมทางอารมณ์ค่ะ เขาพยายามเก๊ก พยายามนิ่งเก็บความรู้สึกไว้ภายใต้ท่าทีที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ความจริงคือเขากลัวว่าเขาจะรักคุณมากเกินไปเกินกว่าที่จะถอนตัวขึ้น เขากลัวความเปราะบางของตัวเองเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ เพราะคุณคือคนที่เข้ามาเขย่าความรู้สึกนิ่งสงบของเขาให้ปั่นป่วนที่สุด มันเป็นพลังงานของ Twin Flame อยู่แล้วอะนะคะ ทีนี้แม่มดจะมาสรุปคำพยากรณ์จากไพ่ทั้งสามใบให้คุณฟัง ความกลัวที่ซ่อนลึกที่สุดไม่ใช่ความกลัวที่จะแบบ คุณไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นความกลัวว่า คุณคือคนที่ใช่มากเกินไปค่ะ เขามองเห็นภาพปลายทางคุณกับเขาชัดเจน เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบและนำไปสู่การสร้างครอบครัว หรือว่านำไปสู่การมีคอมมิตเมนต์ที่จริงจัง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขา เขาจึงเกิดความขลาดกลัวที่จะก้าวข้ามเส้นบางอย่าง เพราะเขารู้ตัวดีว่าถ้าปล่อยใจให้รักคุณเต็มที่ เขาจะตกหลุมรักคุณอย่างหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยค่ะ แพ้ทางอย่างราบคาบ สรุปคือเขากลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตที่จะเกิดขึ้นเพราะการรักคุณ เขารู้ว่าคุณคือของจริงสำหรับเขาค่ะ คำแนะนำจากจักรวาล ในช่วงนี้ไม่ต้องพยายามไล่ต้อนหรือเรียกร้องความชัดเจนนะคะ ให้คุณวางตัวให้สวยสง่างาม เป็นความสบายใจที่มั่นคง ให้เขาเห็นต่อไป ปล่อยให้เขาจัดการกับความกลัวในใจของตัวเอง เพราะยิ่งคุณนิ่งมีความสุขในแบบที่คุณเป็นเท่าไหร่ พลังนั้นจะดึงดูดเขา และจะยิ่งเป็นการยืนยันให้เขามั่นใจว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตคือ โทฟี่ค่ะ คือถ้วยรางวัลไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นอย่า อย่าเข้าไปวุ่นวายกับเขานะคะ <laughs> ทีนี้แม่มดก็มีจดหมายนะคะ ที่เขียนจากไพ่สามใบนี้ จดหมายจากหัวใจเขา มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เป็นความในใจที่อยู่ด้านในของเขาที่ลึกที่สุด ที่ไม่เคยเอ่ยออกมา คุณรู้ไหม ในสายตาผม คุณคือคนที่โดดเด่นและมีค่ามากเหลือเกิน การที่มีคนเข้าหาหรือชื่นชมคุณ มันทำให้ผมเกิดความหวั่นไหวลึกๆ ว่าผมจะดีพอที่จะยืนเคียงข้างคุณในระยะยาวไหม หรือผมจะสามารถรักษาชัยชนะนี้ไว้ได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า สิ่งที่ทำให้ผมกลัวที่สุดไม่ใช่เพราะผมไม่รัก แต่เป็นเพราะภาพที่คุณทำให้ผมเห็นนั้น มันคือภาพของความสุขที่สมบูรณ์แบบเกินไป ภาพของการสร้างครอบครัว และการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างแท้จริง มันชัดเจนจนผมกลัว กลัวความจริงขั้นสุดที่จะตามมา กลัวภาระความรับผิดชอบ และกลัวว่าตัวเองจะสูญเสียความเป็นตัวเอง เมื่อต้องผูกมัดกับใครสักคนที่ลึกซึ้งขนาดนี้ ที่ผมดูนิ่งๆ หรือทำเหมือนควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่าง อยากให้รู้ว่านั่นคือกำแพงที่ผมสร้างขึ้น เพื่อปกปิดความรู้สึกภายใน ผมจะต้องพยายามอย่างหนักที่จะข่มใจ ไม่ให้แสดงออกว่าผมหวั่นไหวกับคุณแค่ไหน เพราะผมกลัวเหลือเกินว่า ถ้าผมปล่อยให้กำแพงนี้พังลง ผมจะตกหลุมรักคุณจนถอนตัวไม่ขึ้น และควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้อีกเลย จากคนที่เก็บความรู้สึกเก่งที่สุด อืม เราก็มาดูกันว่าพลังงานนี้มีราศีอะไรบ้างที่เป็นเจ้าของพลังงานความกลัวนี้ ว่าจะตรงกับคนของคุณไหมนะคะ ไพ่ชุดนี้ระบุถึงกลุ่มราศีพิเศษเหล่านี้ค่ะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด่นที่สุดก็คือราศีพิจิกนะคะ จากไพ่ราชาถือถ้วย ซึ่งเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง รักแรงหวงแรงแต่ภายนอกดูนิ่ง แล้วก็ราศีมีนจากไพ่สิบถ้วย สื่อถึงความฝันเรื่องครอบครัวและจินตนาการค่ะ ต่อมาเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ โดยเฉพาะราศีสิงห์ จากไพ่หกไม้เท้า สื่อถึงความต้องการการยอมรับ ต้องการเป็นหนึ่งและศักดิ์ศรี ตรงบ้างไหมคะ สำหรับราศีของเราทวินของคุณ บทสรุปพลังงานนะคะ เขากำลังอยู่ในสภาวะน้ำนิ่งไหลลึกค่ะ ภายนอกดูมีความมั่นใจและสง่างามแบบธาตุไฟ แต่ภายในเต็มไปด้วยคลื่นอารมณ์และความปรารถนาอันมหาศาลแบบธาตุน้ำ ที่พร้อมจะท่วมท้นออกมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ ปล่อยให้เขาคิด ปล่อยให้เขาตัดสินใจไปนะคะ อย่าไปกดดันเขา อย่าไปสร้าง pressure ให้กับเขา จงทำตัวให้เหมือนแสงอาทิตย์ที่อบอุ่นยามเช้าสำหรับชีวิตเขา การรวมตัวกัน การสร้างครอบครัวมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบร้อนค่ะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรากำหนดมาก่อนที่เรามาเกิดแล้ว ยังไงเรื่องเหล่านี้ก็ต้องเกิดขึ้นค่ะ พยายามทำตัวให้เติบโตในด้านจิตวิญญาณให้มากๆนะคะ ทั้ง ดี เอฟ และ ดี เอ็ม แม่มดเป็นห่วงทุกคนนะ อย่าปล่อยให้อารมณ์เราดิ่งลงนะคะ เวลาพลังสั่นสะเทือนมันดิ่งอ่ะ มันเป็นการสั่นสะเทือนต่ำอะไรก็ไม่ช่วยคุณนะคะ ก็มาฟังกันต่อสำหรับคนที่มีอาการเจ็บจี๊ดที่หน้าอก สัญญาณลับที่บอกว่า หัวใจคุณกำลังตื่นรู้หรือเขากำลังคิดถึงค่ะ มาดูกัน ใครเคยเป็นบ้างคะ อยู่ดีๆก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาที่กลางอก บางทีก็รู้สึกแน่นๆ เหมือนมีก้อนอะไรจุกๆอยู่ ทั้งที่ไปตรวจสุขภาพแล้ว หมอก็บอกว่าร่างกายปกติทุกอย่าง อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะในทางจิตวิญญาณอาการที่ เอ่อ เกิดการเจ็บจักระหัวใจหรือว่าฮาร์ทจักระของเราเนี่ย คือสัญญาณเตือนภัยที่แม่นยำที่สุดว่า พลังงานของคุณมีการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงค่ะ สาเหตุหลักๆมีอยู่สองข้อ ข้อแรกคือเขากำลังดึงเชือกค่ะ คู่ Twin Flame ของคุณมีสายใยพลังงานที่เชื่อมต่อกัน เวลาที่เขาคิดถึงคุณมากๆ หรือเวลาที่เขาพยายามจะดึงพลังงานจากความรักของคุณไป เติมเต็มให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว คุณจะรู้สึกเจ็บจี๊ดเหมือนโดนกระตุกเชือกทันที มันคืออาการเทเลพาธีที่บอกว่า เธอเธอ ฉันคิดถึงเธอนะ ข้อสอง กำแพงหัวใจกำลังแตก ความเจ็บปวดนี้คือสัญญาณว่าหัวใจของคุณกำลังขยายตัวค่ะ เปลือกแข็งๆ หรือกำแพงที่คุณเคยสร้างไว้เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดในอดีต มันกำลังปริแตกออกเพื่อให้คุณสามารถรองรับความรักที่ยิ่งใหญ่ และรักที่ไร้เงื่อนไข unconditional love มากขึ้น วิธีแก้ไม่ใช่การกินยาค่ะ แต่ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ เอามือทาบอกแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้หัวใจดวงนี้ เปิดรับความสุขได้อย่างเต็มที่ ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันมาเพื่อบอกว่า หัวใจของคุณพร้อมที่จะรักและถูกรักอย่างแท้จริงค่ะ และต่อมานะคะ หลายๆคนก็จะเจอหัวข้อนี้บ่อย เห็นเลขนางฟ้าจนหลอนในช่วงแยกจากเป็นช่วง separation phase แต่ว่าเลขนางฟ้ากระหน่ำคุณไม่หยุด เลขซ้ำ เลขกลับด้าน เลข mirror out เลขกระจกนะคะ มันมาแบบคุณหลอนเลย ทั้งๆที่ไม่มีอะไร เรายังแยกจากกับคู่ทวินอยู่ จักรวาลกำลังเล่นตลกหรือส่งรหัสลับมาบอก ช่วงนี้ใครเป็นบ้างคะ หันไปทางไหนก็เจอแต่เลขซ้ำ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สองสองสอง ห้าห้าห้า เจอถี่จนขนลุก เจอถี่จนเป็นเรื่องปกติ เจอเหมือนโดนจักรวาลตามส่องพฤติกรรม โดยเฉพาะคนที่กำลังอยู่ในช่วง separation หรือช่วงแยกจากจากคู่ Twin Flame การเห็นเลขเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ และคุณก็ไม่ได้กำลังเป็นบ้าด้วย แต่นี่คือจดหมายรักฉบับด่วนที่สุด ที่จักรวาลส่งมาปลอบใจคุณในวันที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด ความหมายจริงๆของมันเป็นช่วงที่คุณห่างกัน หนึ่งสายใยตัดไม่ขาด ในโลกความจริงหรือ ทรี ดี Dimension คุณอาจจะบล็อกกันหรือเงียบใส่กัน แต่ในโลกของจิตวิญญาณ ไฟว์ ดี Dimension ตัวเลขเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่า สัญญาณชีพของความรักยังเต้นอยู่ คุณยังเชื่อมต่อกันตลอดเวลา และเขาก็ไม่ได้หายไปจากดวงจิตดวงวิญญาณของคุณ สอง คุณไม่ได้เดินหลงทาง ช่วงแยกจากมักมาพร้อมกับความสงสัยว่า ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ฉันควรพอได้หรือยัง การที่เลขโผล่มาตอกย้ำหน้าคุณรัวๆ คือจักรวาลกำลังตะโกนบอกว่า มาถูกทางแล้วลูกเอ้ย อดทนนิดนะ นี่คือบททดสอบที่จำเป็นต้องเจอค่ะ และสาม เลิกส่องเขา เลิก เลิกทุกอย่าง ตามโซเชียลอะไรเงี้ยไม่ต้อง แล้วหันมาส่องกระจกดูตัวเองค่ะ ตัวเลขสะท้อน Mirror Number เช่น เช่น หนึ่งสองหนึ่งสอง หรือ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือกระจกเงาค่ะ จักรวาลกำลังบอกว่าหยุดโฟกัสความขาดแคลนแล้วหันกลับมารักตัวเองในแบบที่สมบูรณ์ที่สุด ดังนั้น ครั้งหน้าถ้าเจอเลขซ้ำๆอย่าเพิ่งวิ่งไปเช็คดวงหรือวิ่งมาส่ง เฟซบุ๊ก เขานะคะ ให้ยิ้มหวานๆแล้วพูดขอบคุณจักรวาลว่า รับทราบค่ะ ฉันรู้แล้วว่าฉันปลอดภัยและฉันเป็นที่รัก จำไว้นะคะ ถ้าเห็นเลขทีที แปลว่าปาฏิหาริย์อยู่ใกล้แค่เอื้อม หน้าที่คุณคือทำตัวให้มีความสุขเพื่อรอรับมันค่ะ สำหรับวันนี้แม่มดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ รักรักรัก ขอบคุณขอบคุณนะคะ